ด้วยยากจนจึงจำใจ ทิ้งนารายขอไปตายดาบหน้า
ดนตรีตลกนักร้องก็อยากให้ท่านมาช่วยเพลงนี้ดีมากเขียนโอ้ยพลอยเขียนนี่เลย
แค่มึงร้องนี่ก็แปลว่าได้แล้วเป็นร้อยล้านวิวร้อยล้านวิวร้อยล้านวิว
ด้วยยากจนจึงจำใจ ทิ้งนารายขอไปตายดาบหน้า บางมาร้องเพลงบางเล่นดนตรี บางเล่นตลกเฮฮา ชีวิตศิลปินหากินไปทั่วภาระให้แฟนเพลงทั่วหน้า ได้ชมแล้วมี
หลุยชวนชื่นนี่ไอ้ตรงนี้งานตลกเป็นไงมีงานไหม
ยังถามมีงาน ถามว่ามีอะไรกินไหมดีกว่า
เออมีอะไรกิน ตลกนักร้อง
อ่า
แล้วก็นักดนตรี
ทุกอย่างอะแดนเซอร์อะไรอะ
โอ้โห โอ้โหจบหมดเลย
ล้างเครื่องเครื่องไฟเครื่องขยายเสียง
ด้วยยากจนจึง
พอดีพี่ได้ทำเพลงน้ำตาศิลปินก็มีให้ให้กับตลกให้กับนักร้องให้กับดนตรีที่ช่วงนี้ ตกงานกันนะครับเพลงนี้โดยพลอยสีฟ้าเขียนไว้ ก็เป็นเพลงที่ ทุกคนไม่พ้น เขาเรียกว่าพ้นงานศพงานเผามาเจอรวมกันเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ
ครับนะครับตอนนี้เราบอบช้ำเรามีน้ำตาเราไม่ค่อยได้เห็นรอยยิ้มเราไม่ค่อยได้ยินเสียงหัวเราะนะครับแต่อีกไม่นานนะฮะเมื่อฟ้าเปิดผมเชื่อได้เลยว่าพี่น้องประชาชนคนไทย จะต้องพบกับรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้สมกับประเทศไทยที่มีสมญานามว่าสยามเมืองยิ้มครับ
โอ้โหสุดยอดเลย โอเคเลยนะได้ ตลกงานนักดนตรีเป็นไงนักดนตรี
ตายเหมือนกันนะ
นักร้อง
ตาย
ไทยหมด
โควิดมาตายทั้งวงการ
โอ้โห ครับที่ผมภาคภูมิพัฒนานะครับวันนี้อยู่ เชษเชษฐ์ยิ้มนะครับก็อยู่วงการตลก ครับถามว่าวงการตลก
รอ
เป็นไงบ้างตอนนี้
ทางการ
วงการ
เป็นเหมือนกันนะทุกคนอยู่บ้านหมดครับไม่มีงานแสดง
ห้าม
ต้องประคองตัวเองไป
ตกงานนะ
ครับตกงาน
นักร้องนักดนตรี
เหมือนกันหมดครับ
โอ้โหมันมันร้ายแรงมาก
ครับ
ก็ตอนนี้พี่จะทำเพลงเกี่ยวกับน้ำตาศิลปิน
ครับ
เรียบร้อยแล้วโดยพลอยตีสีฟ้า
โอ้ดีมากครับ
ก็อยากให้ เพลงนี้เป็นเพลงที่ว่าโดนใจกับดนตรีตลกนักร้องคือว่าไม่เจอที่ไหนส่วนมากเจอที่
ครับ
งานศพงานเผาศิลปินรวมกันเนี่ยตอนนี้เป็นมันจะเป็นอยู่แล้ว
ครับ ต้องมาต้องมา
คือศิลปินร่วมกันช่วยกันเนี่ยก็เป็นเป็นภาพที่ความภูมิใจของเราเนี่ยช่วยกันศิลปิน
ครับ ครับ
มากน้อยมากแรงก็ต้องช่วยกันเล็กน้อยนะครับก็อ่ะเชษฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับเอ่อก็ฝากกับพี่น้องศิลปินไม่ว่าจะเป็นตลกนักร้องนักดนตรีนักแสดงทุกท่านนะครับในช่วงนี้ช่วงโควิด สองพันสิบเก้า มันมาระลอกสามระลอกสี่ก็จะมาอีกแล้วต้องดูแลตัวเองประคองชีวิตไปให้ดีนะครับเก็บเอ่อประหยัดได้ประหยัดนะครับอย่าเครียดอย่าซีเรียสอย่าทำร้ายตัวเองอย่าฆ่าตัวตาย
โอ้โห เออ
นะ สู้ครับคนอื่นเขาสู้ยิ่งกว่าเราอีกครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกวงการเลยนะครับเกี่ยวกับนักแสดง
ให้ ความรื่นเริงแท้จริงก็สำคัญทางการช่วยเหลือมา เยียวยาเพียงไม่กี่วันขอ วิงวอนท่าน อย่านานเรื่องงานดนตรี เมตตาปราณีศิลปิน